แจ็คฟรุต ขนุนหรือหมักมี่จ้า เฮ็ดข้าวเหนียวหมักมี่จ้า ถวายเพล ใส่อัญชัน ข้าวเหนียวมูนอัญชันค่ะ นี่ค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ แสบเด้ อันนี้ ข้าวเหนียวมูนใบเตย นี่ค่ะข้าวเหนียวมูนใบเตย อันนี้ทำอะไรคะ
Mango.
Mango mango jackfruit durian มันแล้ว อยู่กับครูภาษาอังกฤษเราภาษาไทยบ่ได้เด้
I want to speak English.
คำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย บักมี่นี่ คุณแม่กับคุณป้าป้าเด้อค่ะเป็นคนปอกมารู้สึกว่า <laughs> ทำมันมาไม่สวยไงมาห่อมันก็
มันจะฉีกออกเลย
เออเพิ่นไปฉีกไหมคะเนี่ยเพิ่นไปฉีกเวลามาห่อมันไม่สวย แม่ อืม แม่ลูกน่ะไม่รู้ ผู้จะมีบ่รู้ว่ามีบักมี่ที่จะมาเฮ็ดข้าวเหนียวจ้าเพิ่นละฉีกถือมาให้เรียบร้อยโอ้ยแม่ มันก็ออกสิคะมันเวลามันห่อน่ะจ้า บ่ถนัดแต่อาหารหวานดอกค่ะอาหารคาวก็เฮ็ดได้อยู่จ้า ต้มปลาลาบปลาลาบเป็ด ว่าแล้วก็อยากกินลาบเป็ดเนาะคุณนายบ่ได้กินโดนแล้ว
อืม
แต่ว่าครูนายตอนนี้รอคอยฝนตกอยากกินหมูทะซั่นเด้
มันสิเศร้าอยากไม่ตกจักเทื่อ แต่ว่าก็ครึ้มอยู่แล้วมื้อนี้
กิน ไปกินหมูทะก็ต้องไปกินเอียงก่อนอยู่อยู่ร้านตอนนั้นเราไปกินน่ะเอียงก่อเฮ้อ
ไม่เขาขายแบบว่าแนวมันไงที่บ้านเรา
ว่าตอนนั้นเราไปกินบ่แม่นเราไปกินอีหยังก็ที่แอร์เย็นๆน่ะ
อืม ชาบูเหรอ
ชาบูเออแต่ฉันเขาจะกินโอ้แต่ว่ากินแป๊บเดียวก็อิ่ม
เหมือนมันยังไม่ค่อยสุกอะไรเราไปกินเขาหรือเปล่า
ก็อย่าปอกเบิดตัว ปอกให้ได้ห้าจานแหม
เออให้ได้ให้ได้
พระห้ารูปจ้ะ
ได้ได้ ไปเผื่อให้เพื่อนด้วยกัน
เลี้ยงเพลเฉยๆไม่ได้ทำบุญตักบาตรคิดว่าคนคงไม่เยอะหรอกมั้ง
ญาติเยอะอยู่มีญาติเยอะ
แต่ว่า ตระกูลพี่น้องป้องปลายหลายค่ะ
ทางคือเอาคนมาทำบุญแล้ว
ใส่ข้าวเหนียวเยอะไม่ได้เพราะว่าอันมักมี่มันฉีกออกแล้วไหมค่ะ โอ้ไม่งามเลยน่ะแม่น่ะโอ้มีแต่อันมุนๆน่ะแต่จะเอาอันไหนมาประกบกันแม่จ้ะ เพิ่นไม่รู้
Yeah. อ่าฮะ
นี่อย่างนี้มันก็ฉีกแล้วมันก็ใส่ข้าวมันใส่ได้ไง ทีนี้ก็หันหัวหันหางนะนี่ไม่รู้จะหันไปทางไหนบ้าง
โอ้บาดเพิ่นสิไปแต่งใส่ผ้าจังได๋เนาะ กลัวไม่ไม่เรียงสวยนะ
เพื่อนยังกับสิบตูดีวะ
ค่ะ แม่ไม่ผิดหรือเปล่า
คิดว่า
โอ้ถ้างั้นก็ไม่ปาดแล้วสินะ
รอป่าแค่นั้นแล้วเนาะ
เออปาดใส่นี่เลย
ยวน
เนี่ย
กับม่วงเลยว่าเขาต้องไปถามเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่จานใดแล้วเอาจานส่งมาให้เฮาหาใบเลยแล้วเฮ็ดไปให้เลย
เอาจานมาบ่ อือฮึ
แต่ว่าเอา
เดี๋ยวเราก็เขามากิน
ข้าวข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวอัน แม่คะอย่าอย่าชนกล้องหนูนะจ๊ะ
หืม อืม อืม
<laughs> แม่
หืม
อันถ้าเพิ่นสิแต่งใส่จานใดใส่เพชรน่ะคิดว่าเอามาให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิเฮ็ดแล้วยกไป
แต่งไปแล้วย่อไป
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดบ่งามโว้ย
อืม
อันนี้น่ะแม่เบิ่งสิบอกถ้าถ้าแม่รู้ว่าสิให้เฮ็ดอันนี้น่ะแม่บ่ต้องเดี๋ยวฉีกเองเบิ่งดูน่ะมันมุน
เอาหาจาน เอ้า
มันเฮ็ดบ่ได้เลยน่ะ
บ่รู้จักเฮ็ดแล้วแล้วค่อยคิด
ค่อยคิดบ่
อืม
จ้าแม่มาพูดเอง
เฮ็ดแล้วแล้วค่อยคิดเอ้ามันงามจังซี่น่ะซั่นดอก
เอาใส่ ใส่จานให้เพิ่นไปแล้ว
ที่แรกแม่บ่พาลิเอาเป็นสวยจุนพูนบัดนี้อ้าคันกินบัดที่เอาบ่เอาในออกตรงนี้ผัดที่ว่า
อืม
แต่แม่ที่ไปถามจานมาให้ดอก
อันถามจานมานี่กำลังสิคิดว่า
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเพิ่งข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวบักม่วงนี่มันต้องคนละจานมันบ่ให้เพิ่นเลือกกินอ่ะ
ใส่ข้างเดียวกันบ่ได้บ่
อ๋อ
ที่ถามไอ้นกก่อน
เออเอาปรึกษากันมาถ้าถ้าสิเฮ็ดสองประเภทต้องเอามา สิบใบ
อืม
บ่ซั่นก็ให้เราย่างมาเบิ่งนะเพราะว่าสิเฮ็ดแล้วจังสิส่งไปให้เดี๋ยวเฮ็ดให้บ่งาม
แล้วเออแล้วบ่ยากอยู่
กี่นาทีแล้วครู
แล้วให้ไอยัดไหม
ไม่
อ๋ออยู่
ยูก็เอาอันทุเรียนมา แกะเนื้อลงหม้อสิจ้าน้ำกะทิมันเย็นแล้ว
ตรงนี้มันบอก
จ้า
เขาทำไม่เป็นนะเขาจะให้เขา
ก็แกะเลย
Are you ready?
เลดี้ที่จะเหม็นแต่ว่าก็มากินแต่ว่ามันก็เหม็นแม่จ้า
เอาใส่ลงในนี้เลยบอก
ว้ายอยู่นี่ค่ะครูใน อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
ก็จะถามว่าเอาถ้าฉันไปยัดอันนั้นดีกว่าเดี๋ยวมาทำอันนี้
ไม่ เขาชอบอันนี้เฉยๆนะ ตายแล้วอันนั้นมันเป็นน้ำกะทิเหลือจ้าพี่น้องเอ้ยครู
เกือบจะบ่ได้ เกือบสิบ่ได้เพลเงินอ่ะ
ครูในน่ะสิไปเอาอันทุเรียนที่อันปอกเมื่อเช้านี่น่ะสิไปลงน้ำกะทิที่ที่ข้างอันตั้งไฟไว้เพราะว่า มันมันเหลือจ้านี่จ้าแกะลงนี้เลย ขอชิมนะคะ ทุเรียน
ฉันไม่ได้แล้ว แบบพูดเทส แต่อะไรใช่ไหมคะ
เออก็แกะแล้วก็อย่าเอาในลงแค่นั้นแหละจ้าเอา ไม่เคยเราทำให้กินอยู่ตลอดเวนะ
ไม่ได้ทำแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันทำของหวานไม่เป็นยังไง
โอ้แม่แม่ว่าจังซี่แม่บอกว่าบ่ได้ตั้งใจว่าเสียแม่เฮ็ดข้าวเหนียวแบบอันนี้ดอกแม่ปอกเมื่อเช้านี้แม่เห็นมันงามแม่เลยคิดพ่อ อันนี้คือแม่มาสารภาพแล้ว ไม่ได้ให้ร้ายแม่นะจ๊ะ มันก็มูลเหลือหายอีหลีแหล้ว จับอันใดก็ได้
เป็นหน้าที่แล้ว
โอ้เจ้าหน้าที่ก็บ่เป็นหยังยามเราก็อัพลงเฟซผู้ใดบ่เบิ่งก็ ข้ามไปเลยจ้าเก็บไว้ดูค่ะ เอาลงหม้อนี่แบบว่าติ
อืม
เกือบว่าทำเทบึ้มลงหม้อ
อ๋อ ในนาทำของหวานไม่เป็น
อืมอืมครูในทำของหวานไม่เป็นมีแต่ตบเป็นตบเล่จ้า
จะทำของเขาแล้ว
ของคาวก็ทำอร่อยอยู่จ้าอะไรนะผัดพริกแกง
จะเป็น
ทะเล
ทำอาหารไทยได้
ต้มไก่ใส่หม้อ อุ๊ย อะไรอีกนะที่ทำเป็นโอ้ลองชิมดูล่ะมีแต่เห็ดมึงดู ไม่ชิมมันเยอะนะอันเห็ดอยู่นี่มีแต่ซิมกับซิมนี่กะ บ่ไหวแล้วดิจ้ะพี่น้องเอ้ย จะไม่ได้เสียเปรียบเอาเอาใบเตยใส่อัญชันอันเดียวกันเลยค่ะ
อืมชูโทน
ชูชนค่ะ
เบอร์
ชิมค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
แล้วพอวันแล้วพอไหวเดี๋ยวครูจิมมี่ชิมเองก็ได้
ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
อืม อร่อยมาก
มันต้องมางุมปากดอกจ้า
บะหมี่กับหวานข้าวกับมัน
ไปแลนไปหกชั่วโมงแบบนี้ให้มัน แคลอรี่มันออก
ใครจะไปอ้วนแบบพี่น้อง บ่เหลือแล้วเด้อ
เอาไปฟังไว้ไหมเกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เป็นไร
ซาพูดแล้ว
อืม
เอา ชิมได้เด้อจ้าว่ามันผ่านบ่ อืม อืม
ไอ้ก็ใส่ดูค่ะ แข็งแข็ง
ป้ากูในคือปอกบักม่วงงามแท้
เขาเป็นคนทำอันนี้ได้อยู่นะ แต่ว่าช้า หมดแล้วนะ
มึงดูช่องหาใบหนึ่งอีกก็บ่เห็นคนว่าสั่น
ไผ
นกว่านกได้เอามาล่างหาใบแล้วนะ นี่นะ
นกอันบ่มีอันนี้คือกันว่ะ
บ่ มันอยู่สุใส่ดอกไม้ดอกไหล
โอ้ยห่าโอ้ยก็จะเบิ่งคือกันอยู่แหละ
อืม ไม่ใช่ละ
สสรุปแล้วเอาลงอันเดียวกันอีหลีอะ
เออแล้วว่าน่ะมันสิบ่มีอันตั้งเอาลงอันเดียวกันนั่นล่ะก็ใส่
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก
สามอัน
เออ
อืม
พอดีแล้วล่ะ
สีอื่นขั้นซ้ำนี่สีอื่นก็ได้อยู่มันละบ่มี
เสียนั่นสิเอาเข่าลงสามสีเลยในในจานเดียวนะแม่
เออ ตัว
แล้วก็สิเอานี้ลงแล้วก็เอาน้ำทุเรียนราดตัว
เออ อย่างละสอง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 แล้วเดี๋ยวแม่สิข้ามของเขาให้คนกินจากท้องมวยก่อน
เออ เอายังบ่แล้วอีกวันหนึ่งเขานะ
เออได้ไปสองอันนะได้ใส่ผ้าอันนึง
เอาอย่าซิมยังกลับมาซิมมาอย่ากิน
บ่อยากซิมยังเพราะว่าอิ่มละ
ทุเรียนกินบ่น่ะ
เรียนเหรอ
เดี๋ยวเธอเอาที่มันอันนั้นน่ะเอาเอาเอาหยิบให้เราเลยน่ะให้เรากินเลยนี่สิ้นนี่น่ะ ต้องทาน
อืม
บุพการีด้วยสิคะเออนั่นเอง
อืมอืมอืม ก็มาเบิ่งของเธอเนี่ยว่าเป็นยังไง
กินคนหน่อยได้ไหม
คนคน
อันนี้
อืม
จ้าคนเพราะว่าหยิบข้าวออกให้แล้ว
อืม
อืม กะอันที่มันแกนกับแกนอันที่มันบ่แกนกะให้มันเป็นสิ้นนู่นแหละ บ่ถือบ่ผิดบ่ไม่อันที่มันเละกะมันเละไป เธอเฮ็ดอัน แล้วกินถวายพระ ถวายคน เมื่อสิมาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะแม่ เลี้ยง
คนที่ใส่ถึงอยู่แล้วเด้
เนาะต่อไปเป็นคิวของเฮานะแม่จ้าเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดเลี้ยงดอก ทุเรียนนี่หนูสิซื้อให้บ้านละหน่วยเลยเนื้อย่างบ้านละอันบ้านละอิ่มชุด
อืม ให้รถอันเนื้อย่างเขาเจ้ามาจอดขายแล้วก็นั่น
จอดเลยเนาะ
เอาไป
ต่อแถวเอาวะ
อืม ไปแจกน้ำบ้านเลย ในร้านเขาเจ้าห้ามพลาดแล้วเขาไปแจกน้ำบ้านเออ
อืม
เพราะว่าคนนั้นคนนี้ก็คือสิบ่มา คือสิบ่ฮู้นะ
คุณนายบ่พออันนั้นละวะ
เพราะอะไร
วิดีโอเฮาอะ แต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าหัวปอกบักม่วงข้างใต้นี่บ่บ่แม่นบักมี่เด้อบักม่วงเด้อจ้าบักม่วงกับตอนบะโลงคงแค่
จ้ะ
อะไรดำๆน่ะ ไม่ออก
อ๋อ สมาชิกทุเรียน
แปลว่า
มีทุเรียนน้อย วันที่สี่
เอาอันเดี๋ยวพระสิมาสวดตอนไหนเนี่ย What time is it เนี่ย
ปกติเพิ่นสั่นเพิ่นหกจักโมงนี่มันจักโมงแล้วเก้าโมงสิบโมงแล้วบ่
ยู เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวหมากมี่จ้า ข้าวเหนียวหมากมี่
อีก
อัญชันแอนใบเตย ไม่ได้เป่าเค้กนะจ๊ะ ไทยใกล้เลยไหนไง ยูมันมีแมลงวันเมื่อกี้นะ อย่าเพิ่ง เสร็จแล้วจ้า เป็นแต่แซ่บมาเด้อจ้าบ้านตะลุยบ้านปานกบ้านคู่นกจ้า
โอ้ยหัวขาดด้วยนะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจ้า